ายใต้สภาวะการในปัจจุบันการเดินทางเข้ามาทำงานของแรงงานต่างด้าว นอกจากจะเป็นการบรรเทาปัญหาการขาดแคลนแรงงานในท้องถิ่นแล้ว ยังเป็นการสร้างความได้เปรียบทางการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ อันเนื่องมาจากแรงงานต่างด้าวสามารถทดแทนแรงงานรับจ้างในภาคเกษตรกรรม ที่มีปัญหาขาดแคลนแรงงานอย่างรุนแรงได้ และสามารถเสริมสร้างฐานะการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศในกิจกรรมด้านการเกษตร
ครับในส่วนของจังหวัดพิจิตรนะครับส่วนใหญ่พื้นที่ที่ที่จ้างแรงงานต่างด้าวอันดับหนึ่งก็คือเรื่องการเกษตรนะครับเพราะว่าจังหวัดพิจิตรเป็นจังหวัดที่ทำการเกษตรนะครับในส่วนของแรงงานต่างด้าวก็ในส่วนของสามสัญชาตินะครับก็มีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด คนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัญชาติเมียนมานะครับที่ที่มาทำงานในจังหวัดพิจิตรแล้วก็ไปอยู่ในสวนการเกษตรนะครับแล้วก็อำเภอเมืองเป็นอำเภอที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวเยอะที่สุดนะครับรองลงมาก็เป็นอำเภอบางมูนาค ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเกษตรที่เป็นสวนขนาดใหญ่ที่จะจ้างแรงงานต่างด้าวเยอะๆนะครับเพราะว่าในส่วนของจังหวัดพิจิตรเราอ่ะส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกรอยู่แล้วแล้วก็ทำกันเองหรือมีจ้างแค่คนสองคนนะครับอย่างสวนส้มโอท่าข่อยก็มีไม่เยอะลักษณะที่จ้างแรงงานต่างด้าวส่วนใหญ่ก็คนพื้นที่ทำเอง
ขณะที่ภาคการเกษตรอย่างสวนเจ๊หงที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ซึ่งปลูกทุเรียนแบบยกร่องบนพื้นที่กว่า สองร้อย ไร่ ได้อาศัยแรงงานต่างด้าวเข้ามาเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนงานที่ต้องใช้ทั้งแรงและความชำนาญเฉพาะด้าน โดยใช้หลักการดูแลแบบคนในครอบครัวในการบริหาร ไม่เอาเปรียบ ให้ความเป็นธรรม รับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากทุกคน เพื่อจัดสรรงานที่เหมาะสม และเกิดความเต็มใจในการปฏิบัติงาน
เอ่อตอนนี้ใช้คนงานอยู่ประมาณสิบสองคนค่ะอาจจะมีปัญหาอยู่แค่ช่วงการสื่อสารบ้างแต่ว่าเอ่อด้วยด้วยคนเราโดยส่วนมากสามารถเรียนรู้ได้ทั้งภาษากายได้หรือว่า สามารถสื่อสารกันด้วยน้ำเสียงได้มันก็จะเริ่มเข้าใจกันพอเขาทำในสิ่งที่เราอธิบายเริ่มทำได้เขาจะเริ่มเข้าใจในสิ่งที่เราบอกมากขึ้นค่ะสำหรับที่สวนนะคะที่สวนก็เวลาอยู่ด้วยกันก็จะอยู่คล้ายๆกับพี่น้องเราอยู่กันเหมือนเป็นนายจ้างจริงแต่ว่าในการทำงานเราจะไม่ได้มีการบังคับเขาจะให้เขาสามารถเอ่อแสดงความคิดเห็นในการทำงานได้ในการทำงานเราอาจจะถามว่างานเนี้ย คุณอยากไปทำไหมหรือว่างานเนี้ยคุณอยากได้ใครไปช่วย ทำงานลักษณะนี้โอเคไหมหรือว่าอยากจะดัดแปลงไงเพื่อให้เข้ากับเขาเหมาะกับเขาหรือว่าเขาทำงานสะดวกขึ้นเพื่อที่เขาจะได้ทำงานได้ได้แบบเต็มที่แล้วก็เต็มใจที่จะทำค่ะ
เราเป็นเฒ่าแก่ก็จริง แต่เราไม่สามารถลงไปทำอ่ะ เราต้องอาศัยเขาทำใช่ไหมคะ เราจะรวยหรือไม่รวยก็อยู่ที่เขาทำให้เราด้วยเหมือนกัน แต่ทางเราเราก็คิดเราก็ดูแลเขาดีอย่างเงี้ย ถ้าเราปฏิบัติเขาดีเขาก็ดีกับเราอ่ะ พวกนี้เขาก็ชอบที่เราพูดจากับเขาหรือเออไม่เอาเปรียบเขาอย่างเงี้ย ถ้าเขาทำได้เราก็ต้องให้เขาแม้แต่ห้าบาทสิบบาทต้องคิดให้เขาหมดทุกบาททุกสตางค์อะไรอย่างเงี้ย ไม่สบายถ้าเขาบอกเราเราก็รีบพาไปหาหมออย่างเงี้ย อืม นี่ก็คือเบื้องต้นที่ สิ่งที่เขาต้องการขาดเหลืออะไรเขาก็จะมาบอกเราอะไรอย่างเงี้ยเออเจ๊ขาดอย่างนี้อย่างนี้นะอะไร ก็เหมือนเลี้ยงกันกับเขาเหมือนญาติกันคนหนึ่งกับเราอย่างเงี้ย บรรพบุรุษก็สอนมาเนาะถ้าไม่มีเขาเราก็อยู่จุดนี้ไม่ได้เราต้องพึ่งพาเขาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลเขา ถ้าเขาพูดอะไรมาเราก็เอามาพิจารณาดูถ้าดีกว่าที่เราทำก็โอเคเพราะเขาเป็นคนลงไปทำอย่างนี้
จะเห็นได้ว่าแรงงานต่างด้าวเป็นกำลังที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยเฉพาะช่วงหลังวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทุกภาคส่วนเริ่มฟื้นตัวและกลับมาเดินเครื่องธุรกิจอีกครั้ง หลังมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ โดยมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ ให้คนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนกว่า หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น คน ซึ่งประกอบด้วยคนต่างด้าวตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่น คน มติครม.เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประมาณ เก้าแสนสามหมื่น คน ได้แก่คนต่างด้าวตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มติครม.สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคนต่างด้าวกลุ่มที่การอนุญาตทำงานสิ้นสุดโดยผลของกฎหมาย ทั้งนี้มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กว่า สามแสนห้าหมื่น คนที่ประสงค์จะทำงานต่อไปสามารถอยู่และทำงานเป็นการชั่วคราวได้ไม่เกินวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยต้องดำเนินการตามประกาศกระทรวงมหาดไทยและประกาศกระทรวงแรงงานที่เกี่ยวข้อง เดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจฟื้นฟูประเทศไทย เพื่อให้ภาคธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศขับเคลื่อนต่อไปได้ คมเดชพลสว่างถ่ายภาพ เจตเลิศจรุนวิทย์ ทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลก รายงาน